เอาละครับก็สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะฮะ AuD KunG นะครับกับเกม Pixelmon นะครับวันนี้ก็เป็น part ที่เท่าไหร่กันแล้วเออจำไม่ได้แล้วช่างมันครับก็ part นี้เอาเป็นว่าผมออกเดินทางนะครับไป ล่าโปเกมอนอีกแล้วฮะแต่เป็นการออกเดินทางที่น่าจะแสนยาวนานฮะหา biome ใหม่ต่อฮะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา ทำตัวที่นอนก่อนดีกว่าฮะเพราะมันตกเย็นแล้วครับ นะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่านอนก่อนแล้วกันครับก่อนที่จะ ก่อนที่จะไป ออกเดินทางกันฮะ โอเค โอเคฮะเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่ามา ปึ๊บ ว้าวพระอาทิตย์แสงสดใสป่ะเดี๋ยวเราไปตามที่เราฮะ เออผมลืมแล้วฮะ โอเคไปทางทิศนี้ฮะ เดี๋ยวเราบินไปกันครับ ยาวไปฮะคลิปนี้ก็จับได้ว่าไม่เยอะแล้วฮะเดี๋ยวหา ไบโอมแร่ๆดีกว่า โอเค คอสมอกเกิดเปล่า ก่อนที่จะลาจากกันฮะเดี๋ยวไม่ได้จับละคอสมอก เกิดหรือเปล่าคอสมอก โอเคไม่เกิดก็ไม่เกิดครับคอสมอก ไปละไปละคลัช ไปออกเดินทางกันต่อครับ ว้าวไบโอมนี้นะ เป็นไบโอมที่ผมตามหาหรือเปล่าครับไบโอมนี้อืม Birch Forest นะฮะ เป็นครับ Birch Forest ผมขอลงไปเช็ค spawn หน่อยนะครับเช็ค spawn นะฮะ ปึ๊บ มันมีเจ้าตัวนั้นหรือเปล่าฮะอืมเกิดเปล่า นี่ เชมินนะฮะเดี๋ยว ผมต้องการอ่ะ ต้องการ biome อ๋อ Bright Forest Hill นะฮะ Bright Forest Hill มีเปล่าครับผมอยากเจอ Bright Forest Hill โอเค Bright Forest Hill เจอฮะ เอ้ย Bright Forest Hill โอเค ไปเช็ค Bright Forest Hill นะฮะ มันมีโปเกมอนที่ผมตามหาอยู่ฮะ Bright Forest Hill มีฮะ โอ้เซเนียสนะครับเซเนียสโอกาส ศูนย์จุดหนึ่ง นะ โอเค ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเราเช็ค spawn ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ป่าขาวนะฮะ แล้วกลับมา โอเค เกิดเลยไหมนะครับ เดินเล่นเผื่อมันเกิดฮะ ไปเดี๋ยวออกเดินทางต่อ ออกตามหาไบโอมใหม่ๆดีกว่าครับ ไป เอ้าบินบินไม่ขึ้น อืมลูนาล่า ไป ไปเดินทางผิดฮะ ไปทางนี้ ไปทางนี้ฮะ ไปครับ ยาวๆไป อืม Forest Hill นะ Forest Hill เนี่ยจะมีก็ได้ฮะ ขออนุญาตเช็คหน่อยนะ Forest Hill นะครับ มิวแฮะ มิวนะ แต่จะเกิดหรือเปล่าครับ มิว Forest Hill นะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเช็คก่อนแล้วกัน ป่าไม้ โอเค เราออกเดินทางต่อฮะ Forest Hill ครับ ผมจะเจอ อยากเจอไฮยังเลยครับ High Forest พึบพึบ Ocean ตรงนี้เป็น Maple Wood นะ เล็กไปหน่อยวะ เล็กไปจริงๆฮะ โอเคโปเกมอนบอส เจอกันหน่อยไหมล่ะครับ มา เจอกันหน่อยมา บอส สเราล่ามา ช็อตมัน ช็อตมันเลย โอ้โห เบามาก ฮัลโหล เดี๋ยวนะ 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 จิต Headbutt Headbutt ไปมัน ใส่ Headbutt Mach Punch ครับ Mach Punch Mega Punch Mach Punch โอ้โห แตก จิราชิมา Psychic เบามาก เซน Headbutt โอเค เอาเป็นว่าผมไม่สู้ดีกว่า เอาให้ผมไม่สู้ดีกว่า นะ ออกไม่ได้ด้วย ออกไม่ได้ด้วย เฮ้ย ฮัลโหล โอเค เฮ้ย เจ้าตัวนี้ อย่าบอกนะ บอส ก็น่าจะบอสนะครับ โอเค บอสจริงด้วย ตรงนี้เป็น Gravel Beach นะครับ Gravel Beach มีอะไรน่าสนใจบ้าง ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ครับไป ออกเดินทางกันต่อฮะ เพื่อเจออา เพื่อเจออาไคโอก้าฮะ ไม่สิ ตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย Extreme Hill นะ Extreme Hill มาเดี๋ยวขอเช็คหน่อย ไม่ไม่ไม่ Extreme Hill ใน Cosma มีไหมอะ Extreme Hill เนี่ย Extreme Hill ไม่เห็นมีอะไรโดดเด่นเลยครับ อืมไม่มีแฮะไป Extreme Hill บวกหรือเปล่าถ้าเป็น Extreme Hill บวกหรือเปล่าเดี๋ยวดูหน่อยครับ เช็คหน่อย Extreme Hill บวก อืม คาร์ดิโอ ไม่มีอะไรเท่าไหร่ฮะไป ออกเดินทางกันต่อ อยากจะถ้ำแต่ก็ แวะถ้ำสักหน่อยแล้วกันครับไคโอก้า อยากเจอถ้ำไคโอก้าจังเลยครับ Deep Ocean เดี๋ยวหา Deep Ocean ก่อน Deep Ocean แล้วครับตรงนี้ อีกเรื่องหนึ่งฮะว่าจะเจอหรือเปล่าถ้ำไคโอก้า โอเค ไม่ใช่นะครับนี่ไม่ใช่ถ้ำนะฮะ ฮัลโหลโหมีอย่างนี้ด้วยตกใจ ถ้ำไข่โอก้ามีไหมครับฮัลโหล มีถ้ำไข่โอก้าไหมครับมีถ้ำไข่โอก้าไหมครับ ก็ต้องวัด เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห มาต้อนรับกันนี้เหรอ เออเอาไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมาอย่างนี้เลยเหรอผมกำลังสำรวจอยู่ ตัวนี้ถ้าได้มาก็โอเคเลยนะฮะ ปึ๊บโอ้โห ทีนี้สามารถถ้าจับได้แล้วมันจะเปลี่ยนฟอร์มนะฮะ โอเคมา เรามาวัดกันหน่อยมา มาเวลร้อยผมแล้วตัวนี้มาผมก็สบายเลยฮะ เฮ้ยไม่จับไม่โดนแฮะ โอเคศึกยามค่ำคืนฮะ Thunder Shock ไปโอ้โหมาก จิราชิไซคิก ไซคิก Psychic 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 นะฮะ ไป โอ้โห ติด burn ด้วยฮะ มา มา Confuse Ray มาเจ้าเซน Headbutt เอาว่าผมจับเลยดีกว่าฮะเพราะไม่ไม่รอแล้วฮะ ไม่ได้นะฮะ โอ้โห ยากมาก เอาโอเค เอาต้าบอล บ้าเจ้าตัวนี้ค่อนข้าง แรเลยนะฮะ แต่จะจับได้ก็อยู่อีกทีฮะ อยู่อีกเรื่อง เฮ้ย ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดตรง Extreme Hill ตรงนี้นะ บ้า เฮ้ย สบายมากครับตัวนี้ บ้า ไปเลย Ultra Ball โอ้โห เจ็บเลยครับ เจ็บ โอ้โห Ultra Ball โอ้โห ไม่ไหวแฮะ มา เรเวนอม โอเคแตกครับ นอนกันดีกว่า บ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยว อย่านะ อย่านะ โอ้โห สปินไล่เรา วิเอาให้ได้นะตอนนี้ มา ผมไม่มีโปเกมอนต่อสู้ เอ้า ติดอย่างนี้เหรอ เอ้า มันง่ายจังแฮะ โอเคครับ จับได้แล้ว งงมาก เอ้า บินมาเฉยก็มาจับอย่างนี้ เอ้า ได้ง่ายอย่างนี้เหรอ เอาเฮ้ย งั้นก็เข้าทีมเลยแล้วกันครับ ผมเอา พี ซี มาด้วย เฮ้ย มันง่ายๆอย่างนี้แหละฮะ มา เออ โอเค ง่ายๆอย่างนี้แหละครับ เกิดง่ายๆ แล้วก็ให้จับง่ายๆ โอเค Eternatus นะครับ Eternatus โอเคฮะ ก็ถ้าเราจับมามันก็จะเปลี่ยนฟอร์มเป็นอีกร่างหนึ่งนะฮะ เจ้าตัวนี้ ก็เราจะได้ที่เวลร้อยเลยนะฮะ ก็สบายเลยฮะ โอ้โห part นี้ได้ถึงสองตัว โอ้ part นี้สุดจริงครับ Eternatus กับอ่า เมสปินนะ เฮ้ย บ้าไปแล้ว ขอ set spawn ตรงนี้ก่อนฮะ วิ่งเวอร์หรือเปล่าครับ เล่นมาไม่เคยเจอเลยนะตัวนี้ต่อครับ ออกเดินทางอย่างต่อเนื่องครับ Death Swamp ตอนนี้มีอะไรหรือเปล่าฮะ ปุ๊บ ไม่ค่อยมีอะไรไปต่อไปกันต่อ เฮ้ย part นี้เราแม่งสุดๆแล้วว่ะจริงๆ โอ้โหจับ Eternatus ได้นะครับ เฮ้ยบ้าป้าไปแล้ว ก็เอาเป็นว่า part นี้ก็สุดจริงๆฮะไม่คิดว่ามันจะเกิดอย่างนี้เลยฮะมา ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกัน part หน้าดีกว่าฮะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวผมบิน บินเอารอบ บินอาบินหา จุด จุด landing ก่อนดีกว่านะ ก็ใครชอบก็ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะวันนี้ มีแค่นี้จริงๆฮะไปก็ขอบคุณครับผม